เราสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคลิปการรีวิวนะครับ ตัว วันเมื่อวานนี้ CPI นะครับนะเราก็ทำการ back test เช่นเคยนะครับนะเดี๋ยวมาดูใน M15 ก่อนนะครับ โอเคใน M15 นี่เราจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับนะใน ราคานะครับนะเราดู วันก่อนหน้านะครับนะ วันก่อนหน้านี้นะครับ ราคาได้เป็น downtrend นะครับนะนี่ผมโพสเอาไว้ว่าตรงนี้เป็น downtrend นะครับนะโดยดูจากอะไรก็โดยดูจากว่า low high high มันต่ำลงนะครับนะตัว low ก็ต่ำลงนะครับนะหรือถ้าจะพูดใน concept ของ ตัว ที่เราพูดถึงเรื่องอะไรนะเรื่อง internal liquidity นะครับนะเห็นไหมครับว่าราคาได้ย้อนขึ้นมานะครับนะหาตรงนี้ swing high ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็กลับตัวลงมา นี่คือ internal range liquidity ของ range นี้นะครับเนาะแล้วก็ พอลงมาปุ๊บนะครับนะย้อนขึ้นมาหา internal range liquidity นะมันอาจจะ volatility สูงหน่อยมันอาจจะมีข่าวเมื่อวานนะครับแล้วก็ retracement ลงมานะครับก็มี range นี้นะครับนะ เห็นว่า ถึง แต่ถ้าดูตาม range ใหญ่นี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับนะก็คือมันจะเป็นขาลงนะครับนะอันนี้อาจจะไม่ได้เห็นเป็นเนื้อเทียนชัดขึ้นมานะอาจจะเป็นแบบพุ่งขาวอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าก็ถ้าเอา high สุดก็คือตรงนี้นะครับนะ เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเทรนขาลงนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ดูอะไรที่เป็นเทรนขาลง นะครับ ตอนในช่วงของ วันนี้เป็นข่าวนะครับนะข่าว CPI ซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงนะครับนะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเทรดนะครับนะเราควรจะดูให้ข่าวผ่านไปก่อนนะข่าวตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับตรงนี้นะข่าวอะไรไม่รู้ อัตราเงินเฟ้อนะครับนะอัตรา ก็คือเป็นอัตราที่มีผลต่อดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็จะเหวี่ยงเยอะนะครับนะ ทีนี้ดูว่าราคามันทำอะไรใน downtrend นะครับราคาค่อยๆวิ่งขึ้นมานะครับนะเป็น ลักษณะของการไหลขึ้นนะครับนะแต่ไหลขึ้นมันก็มีรายละเอียดของมันนะครับนะเช่นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าราคาขึ้นมาปุ๊บ พักตัวนะครับนะ พอ เทรดลงนะครับนะสวิงลงหา liquidity นี้แล้วก็ displacement ขึ้นเป็นตรงนี้ก็เป็น order block นะครับนะราคาตอนกลางวันเข้ามานี้เห็นไหมครับมันอยู่ตรงกึ่งกลาง mean threshold ตรงนี้นะครับนะนี่ตรงนี้ นะ เบรกนะครับนะเราก็มาอาจจะเกือบจะทะลุสักนิดหน่อยนะครับนะแล้วก็ราคาก็ไปต่อเพื่อมาหา liquidity area ข้างบนนี้นะครับเนาะโอเคนะทีนี้พอข่าวออกนะคือจริงๆแล้วคงไม่ได้มีใครถือจนกระทั่งอย่างเงี้ยหรอกนะก็คือคิดว่าอาจจะเห็นตรงนี้หนึ่งนะครับนะตรงนี้ อีกอันนึงนะครับนะก็ย้อนเข้ามาหา order block นี้นะแล้วก็อย่างมากก็ขึ้นมาแถวนี้ก็หมดเวลา นะครับนะอาจจะมาปิด gap แถวนี้นะครับนะแล้วก็ไปนะครับนะเพราะว่าถือมาถึงตรงนี้เนี่ยก็โอ้โหต้องอึดมากนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความอันตรายอยู่นะครับนะถึงแม้ว่าจะมี liquidity รออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีข่าวรออยู่เราไม่รู้ว่ามันจะลงมากวาด buy stop ทุกคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ว่า ช่วงที่ปลอดภัยนะครับนะเราเห็นว่าในโครงสร้างนี้นะครับนะเรามี liquidity คือมันมี equal high อยู่มีไส้นะครับนะตอนนี้เป็นกึ่งกลางไส้นะครับนะนะครับกึ่งกลางไส้ก็เรียกว่า consequent encroachment นะครับนะนี่ แบบ consequent encroachment นะ ราคาตอนนี้ข่าวปุ๊บราคาวิ่งปุ๊บเราลงเลยนะครับนะซึ่งเป็นอาจจะเป็น volatility ที่กวาดไปกวาดมาก็ช่างมันนะแต่ว่าตรงนี้นะครับนะเป็น เนื้อเทียนนะครับนะที่ขึ้นมานะครับนะแล้วก็ลงใช่ไหมครับนะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้คือแท่งที่ทิ่มเข้าไปในliquidity ใช่ไหมครับนี่เขียวนี้นะเพราะฉะนั้นเขียวนี้ก็คือเป็น M15 order block นะครับเนาะ ทีนี้พอราคาพุ่งลงมานะครับนะ มีแท่งเขียวแท่งที่2นะครับนะนี่เขียวแท่งที่2ขึ้นมาตรง กึ่งกลางนะครับ mean threshold นะครับนะไม่เกินเนี้ยนะครับไม่เกิน mean threshold ของ ตัว อะไรอะของ order block แรกนะครับคือ order block แรกเรายังอาจจะยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นการแบบเอ๊ะจะไปแล้วก็ลงมาจะกลับตัวขึ้นไปต่อหรือเปล่าแต่ว่าพอเจออัน2เนี่ยอันเนี้ยเป็น propulsion block เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น order block ที่ขุดลงไปข้างใน order block เดิมนะครับแล้วก็ทำให้เกิด ราคาพุ่งลงมาเพราะฉะนั้น ตัวราคากลับมาก็จะไม่เกิน กึ่งกลาง mean threshold ของ order block ที่2หรือว่า propulsion block นะครับนะ ราคากลับขึ้นมาแล้วก็เข้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ออกที่เดิมนะครับนะ ก็ entry ตรงนี้ก็สวยๆเลยนะครับนะได้ 2.93 ต่อ 1 เท่านะครับนะทีนี้เราแคบไปกว่านี้พอจะไหวไหมนะครับนะ ไปดูใน M5 นะครับนะในช่วงที่ ราคาอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่า ราคาเนี่ยจังหวะนี้นะครับนะจังหวะนี้นะเดี๋ยวผมต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะเพราะว่ามันจะทำให้ มันขึ้นมากวนสายตานะครับนะตรงนี้เห็นไหมครับว่าเป็น consolidation นะครับเนาะ เราก็เอ๊ะมันจะกลับตัวแล้วหรือยังไม่ถึงตัว propulsion block ของเรานะครับนะพอเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับราคาลงมานะ ทีนี้ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับตรง consolidate ตรงนี้นะที่ผมคิดว่ามันเป็นอันที่เจ๋งดีนะครับนะ คือพอเราเข้ามาตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรา จะเอา propulsion block นะครับนะตอนนี้ก็คือเป็น mean threshold ตรงนี้เราก็วาง stop loss บนนี้ได้อยู่นะครับนะแต่ถ้าเราอยากจะชัวร์นะเราก็ต้องไปวางให้มันเกินนี้เพราะว่าบางทีราคามันปิดตรงนี้แต่ไส้มันทะลุนะครับเพราะฉะนั้นเราชัวร์เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับนะ ทีนี้ถ้าตรงนี้มันจะช่วย confirm เราได้ยังไงนะครับนะก็คือตรงนี้ครับราคาขึ้นมาตรงนี้เรายังไม่แน่ใจหรอกมันจะกลับตัวนะครับนะมันอาจจะปุ๊บแล้วก็ลงเลยก็ได้นะเราอาจจะตกรถนะครับนะแต่ว่า ถ้าเราคิดว่าแท่งนี้นะครับเป็น M5 order block ใช่ไหมครับเราอยากเห็นราคา พุ่งทะลุลงมาตรงนี้นะครับนะพุ่งทะลุมาเลยนะแต่ว่ามันยังใช่ไหมครับมันขึ้นไปแล้วมันก็ลงมา แค่นี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่น่าใช่ price action แรกนะครับนะแต่พอตรงนี้มัน consolidate นะครับนะ ราคามันเขียวขึ้นมาปุ๊บ ใน context ว่ามันไม่เกินตรงนี้ใช่ไหมครับ มันกลับตัวปุ๊บลงมาแท่งแดงนี้เข้ามาใน range นี้เหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็ถ้า มาดูว่ามันมี gap หรือไม่ก็ช่างมันแล้วนะครับนะตรงนี้พอ consolidate ปุ๊บตรงนี้มา ราคาย้อนขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับนะในโซนนี้นะครับแล้วก็ ก็คือถ้าเราเอา price action นี้นะครับนะก็ เรียกว่าอะไรตรงเขียวเนี่ยเป็น order block ชนิดหนึ่งนะครับนะมันแบบก็คือตรง แต่ว่าตรงนี้ก็ได้ครับนี่อันนี้เขียวแท่งสุดท้ายที่ทิ่มเข้าไปใน liquidity นะครับนะครับตรงนี้เป็น liquidity อ่ะคือถ้าเราจะนับตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะนับเอาว่ามันใช่แล้วกันนะในสายตาผมนะ โอเคก็คือตรงนี้มัน consolidate ใช่ไหมครับเขียวแท่งนี้นะครับขึ้นมานิดนึงแล้วก็ไปอีกแท่งหนึ่งนะครับนะตรงนี้เป็นพอฉะนั้นพอราคาขึ้นมาตรงนี้เรากลับลงมาตรงนี้นะใน context ที่เราว่ามันอยากจะลงอยู่แล้วนะครับนะมันทำค่าย้อนขึ้นมาแป๊บแล้วก็ลงเลยนะครับนะ เนี่ยย้อนเข้ามาใน liquidity แล้วก็ลงกลับมาอยู่ใน consolidation เดิมเนี่ยอันเนี้ย เป็นสัญญาณให้เข้านะครับนะ แล้วพอเราเข้าตอนราคาย้อนขึ้นมานะครับลองนึกก่อนนะครับนะว่าเวลาที่ราคามันลงมาเนี่ยมันยังไม่เห็นตัวอันนี้หรอกนะครับมันยังไม่เห็นแท่งเขียวนี้ใช่ไหมครับ ราคาย้อนขึ้นมาเราก็ แก็บไม่เห็นนะแต่เราก็เข้าไปใช่ไหมครับ ราคาก็ ลง หรือว่าขึ้นต่อนะครับนะหรือขึ้นต่อตรงนี้นะก็คือตรงนี้เราก็คงเห็นขึ้นต่อตรงนี้นะ ถ้าเราวาง stop loss ตรงนี้ก็อาจจะเสี่ยงไปก็คือวาง stop loss นี้เพราะว่าเราใน context ทั้งหมดของอันนี้นะครับนะ จริงก็ค่อนข้างจะได้ราคาเท่าเดิมไหม นะแต่ว่ามันอาจจะ ได้ตรงนี้นะครับนี่นะ ใกล้ขึ้นอีกนิดนึงนะครับนะแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ ออกที่เดิมนะครับแต่คราวนี้ได้เป็น 5.4 เท่านะครับนะ โอเคนะ นั่นก็คือเรา ก็ประหยัด pip มาอีกนิดนึงนะครับนะถ้าเราเอาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้มันก็จะเหลือแค่3เท่าใช่ไหม เราประหยัดมาได้อีกนิดนึงนะครับนะเหลือตรงนี้ นะครับ พอราคาเขียวขึ้นไปเราก็กัดฟันซื้อนะครับนะ ตรงนี้นะครับนะถ้าใคร มีความ กล้าก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับพอปุ๊บ มั่นใจมากเราก็ buy ตอนที่ย้อนขึ้นนะหรือจะ buy เลยแล้วก็ถือก็ได้สมมติว่า buy เลยแล้วก็ พอลงปุ๊บเราก็กด buy เลยนะปั๊บนะครับนะมันก็ประมาณ3มันก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นกว่ากันเท่าไหร่ นะก็ ระหว่างไปวางตรงนี้ก็อาจจะ safe กว่านะครับนะแต่ว่าก็ยังไงก็ตามนะตรงนี้ก็เป็นจุดที่เข้านะอันไหนดูใน M1 มีดีกว่านี้อีกไหมนะครับนะ มีดีกว่านี้อีกไหม โอเคนะ ใน M1 นะผมว่ามันก็ ไม่ได้เห็นแบบนี่ก็คือเห็นตรงนี้คงจะดีสุดนะครับนะก็คือเราเห็น ราคามันค่อยๆย้วยไป consolidate แล้วก็ลงมานะครับนะ แล้วก็ราคา ก็ consolidate ต่อนะครับ consolidate แล้วก็ขึ้นไปแต่มันไม่ได้พุ่งลงมาใช่ไหมครับ เราก็ยัง ไม่แน่ใจนะแต่พอตรงนี้นะครับ consolidate ราคาก็ ขึ้นไปแล้วก็ลงเลย ทันทีนะครับนะตรงนี้ก็เป็นอ๋อเราก็มีตรงนี้นะครับตัว doji ตรงนี้ที่ทำให้ตรงนี้เป็น gap ใช่ไหมครับเราก็มั่นใจละตรงนี้เป็น order block ของ ราคาไม่ใช่ตรงนี้เป็น order block นะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขียวนี้นะครับแดงทีเดียวเนี่ยมันชนะเลยใช่ไหมครับนี่ตรงนี้นะ แดงทีเดียวชนะเลยนะครับนะรุนแรงพร้อมกับมี gap นะครับนะเพราะฉะนั้นเรา เห็นแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับนะ เข้าที่ order block นี้หรือจะไปที่ fair value gap ข้างบนอีกนิดนึงก็ได้แต่ผมว่ามันก็ ไม่ต่างกันมากนะครับนะแล้วก็ไปออกที่เดิมนะคราวนี้ RR เป็นไง6เท่านะครับนะ ก็ โอเคนะเราสมาสนธิกลับไปนี่ โอเคนะ6เท่าถ้าเข้าตรงนี้ นะ สุดๆเลยนะครับนะทีนี้ถ้าหลุดแล้วล่ะเราจะรออะไรใช่ไหม นะผมก็จะรอนี้ครับนี่รอนี้ แต่ว่ามันอาจจะไปได้ ไม่ไกลมากนะจะเห็นว่าใน M15 เนี่ยนะครับนะ ราคามัน เป็นแท่งยาวๆเอ๊ะใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ผิดวันขออภัยราคามันเป็นแท่งยาวอย่างนี้นะครับนะแต่มันมี gap มีอะไรใช่ไหมครับนะแต่ว่าเราอยากจะเข้า gap เนี่ยใช่ไหมครับเรา เราก็รอนะราคาลงมาถึงนี่แล้ว นะถึง target ของเราไปแล้วนะครับนะมันยังย้อนขึ้นมาให้เราเข้าใหม่อีกรอบได้ไหม นะมาดูตรงนี้ใน M15 เราอาจจะไม่เห็นอะไรเห็นแค่ราคามันย้อนใช่ไหมครับซึ่งโดยธรรมชาติของเราเวลาที่ราคาย้อนเราจะทำไงครับเราก็ จะลุ้นเราว่าเอ๊ะมันจะ buy หรือมันจะ sell ใช่ไหมครับ พอมันย้อนขึ้นมานะลองนึกภาพนะ pin bar ใช่ไหมครับ เราอาจจะ buy pin bar หรือเปล่านะหรือว่ามัน รอให้มันขึ้นไปตรงไหนนะเราพอ pin bar ปุ๊บใช่ไหมครับเราก็จะเห็นตรงเนี้ยพอ pin bar จบเราก็จะขึ้นนะเขียวขึ้นเราก็จะใจร้อนละถ้าใครไปไล่ buy ตามนะครับนะก็ อาจจะโดนอย่างนี้ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับนะเราเห็น pin bar ก็จริงนะแต่ขึ้นอย่างเงี้ยมันเข้ามาใน gap ใช่ไหมครับเราย่อลงไปใน M5 นะครับ นะเห็นไหมครับว่าพอราคามันย่อ ตรงนี้ใช่ไหม ฮัลโหลใช่หรือเปล่า อ่ะ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ตรงนี้แหละนะครับนะ พอราคามันย่อไปใน M5 ปุ๊บเรารอนี่แดงนี้นะครับนะ แดงเนี้ย มันเป็นราคาอะไรที่ ราคามันขึ้นไปแล้วก็ลงมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นย้อนขึ้นมาอีกที นะใน context ว่ามันกำลังจะลงอ่ะนะขอลงอีกนิดนึงนะมันยังมีลงมาแตะแค่ ไส้ๆนี้ขอลงซ้ำอีกรอบนึงนะครับนะอาจจะ swing low นี้นะครับ เราก็จะได้อีกหนึ่งไม้ตรงนี้นะครับ นะ มากลางเนี่ยนะ นี่ แล้วก็อย่าหลุดนี่นะ นะครับแล้วเราก็จะได้ไม้เล็กๆตรงนี้อีกนิดนึงนะอย่า เอาเนื้อแล้วกันเอาเนื้อตรงนี้นะครับนะใกล้ๆ ที่เดิมก็ได้ RR 1ต่อ39นะ1 1.39 ต่อ 1นะครับนะเล็กๆตรงนี้นะถ้าไปดูใน M1 นะครับนะ M1 เนี่ยเป็น เรียกว่าท่าไม้ตายผมเลยนะเวลาที่ราคามันหลุดลงมาแล้วแล้วมันมีเป้าอยู่ไกลๆเนี่ยนะครับนะจังหวะใน M1 เนี่ยเป็นจังหวะให้เข้าเลยนะนี่นะครับนะจังหวะนี้ นะครับราคามันลงมันก็จริงนะไกลมากเลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ตรงนี้มันก็เสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในครึ่งล่างแล้วมันอยู่ใน discount ของ range นี้แล้วใช่ไหมครับแต่ก็เราอยากเข้าใช่ไหมเราก็ต้องรอครับเราก็ต้องรอ confirm นะครับนะตรงนี้นะครับนะอาจจะมีตรงนี้เป็น liquidity แต่ว่ามันไม่ชัดก็ช่างมันแต่ว่าตรงเนี้ย เป็นการ consolidate เล็กๆตรงนี้นะครับนะแล้วก็ราคาเหมือนจะมาใช่ไหมครับแล้วก็ย้อนขึ้นมานะครับนะ ย้อนขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนจะกลับตัวแล้วใช่ไหมครับ มันก็เดี๋ยวเอาอันนี้ออกดีกว่าเนาะมันจะได้สวยๆนะครับนะโอเค นี่ก็ลบไปตรงไหนก่อนนะพอราคามัน M15 ทิ้งลงมาใช่ไหมครับทิ้งใน M1 เราก็เห็นโอ้โหมันไหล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 เลยแล้วมันก็กลับตัว กลับตัวใช่ไหมครับ กลับยังนะเรารอครับ เรารอราคาให้มัน ทิ้งลงมาอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็มี gap ใช่ไหมครับ ใน context ที่มันกำลังลงอยู่นะเพราะฉะนั้น gap นี้เป็นอะไรที่ บอกว่าตรงนี้เป็น order block นะครับนะนี่ตรงทางเขียวนี่เลยนะครับอันถ้าใจร้อนเราอยากจะเข้าเลยก็เข้าได้นะครับก็มาเข้า gap นี้นะครับนะตรงกลาง gap ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าภาพนี้ก็เป็นตรงกลาง gap เลยนะครับนะ ถ้าไปไกลขนาดนั้นก็อาจจะต้องเป็นตัว stop loss ของเราเนาะอันถ้าเราเห็นย้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็อาจจะเข้า gap ตรงนี้ไปเลยนะเอาตามความ รู้สึกใช่ไหมครับว่าโอเคมันเขียวขึ้นมาแล้วนะ เราอุ้ยมันขึ้นมาอีกนิดนึงนะเรากดเลยนะครับนะเราก็ กลับไปออกที่เดิมนะ RR 1.44 ต่อ 1 นะครับนะ หรือว่าถ้าเป็น low เดิมอุ้ยไปไหนแล้วเราลบไปแล้วใช่ไหม นะเราลบไปแล้วนะก็เลยมาอีกนิดนึงนะตรงนี้มี equal อยู่ มี equal low อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็เล็งตรงนี้ 1.6 ก็โอเคครับเล็กๆนะครับนะ เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะ วาง stop loss ได้ไกลมากนะครับนะก็กินเล็กกินน้อยไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็หมด เขตแล้วนะครับนะนี่ ไหนเนี่ย หากันไม่เจอเลยตรงมันก็คือตรงแค่ตรงนี้นะครับนะเห็นไหมครับ ว่าเราเข้าตรงนี้ได้ใน M15 นะครับนะแล้วราคาก็ ลงมาวนไปวนมาต่อนะครับนะ โอเคนะครับก็อันนี้ก็จบไปนะครับนะสำหรับวัน CPI นะที่มาเทรดหลังข่าวก็จะดีกว่านะครับนะ โอเคนะก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อมุมมองเพื่อนๆนะครับนะ ในกลุ่มใน แฟนเพจนะครับนะ ICT Thailand นะครับนะที่มีคุณ Pip Advisor เป็นแอดมินผู้ก่อตั้งหรือเปล่านะเรียกเป็นผู้ก่อตั้งแล้วกันนะครับก็ เห็นมีคนถามเรื่อง order block เราจะได้ไง แน่ใจยังไงว่ามันเป็น order block นะครับนะก็ อย่างที่ผมบอกครับถ้ามันทิ่มเข้าไปใน liquidity เนี่ยมันก็น่าจะเป็น order block แล้วก็ออกมาด้วยความแรงนะครับนะเหมือนถีบส่งออกมานะครับนะ แต่พอราคากลับมาก็เป็นจุดเข้านะยิ่งตรงนี้ ยิ่งถีบส่งเลยคือ propulsion block นะครับนะเป็น order block ที่ขุดเข้าไปใน ใจกลางของ liquid คือไม่ต้องถึงกับมันไม่ต้องถึงกับตรง mean threshold แล้วมั้งนะในความคิดผมนะแต่ถ้าถึง mean threshold แล้วมันกระแทกกลับออกมาเลยอย่างเงี้ย ก็ยิ่งชัวร์นะครับนะกลับมานี่ก็มีโอกาสสูงนะครับนะ โอเคนะส่วนเข้ากลางทางนะครับนะก็ในท่าไม้ตายผมก็ นะเป็นท่าแบบ เรียกว่าดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าดีป่ะนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูอีกทีก็ได้ครับใน ท่าไม้ตาย ท่าแบบ พอจะหากินได้แบบนิดๆหน่อยๆนะครับนะมันก็ไม่ถึงกับ ตายมากนะครับนะอย่างนี้นะครับนะราคาขึ้นมาทิ้งดิ่งลงมาใช่ไหมครับ consolidate เขียวขึ้นแล้วก็แดงลงนี้ใน context ที่มันกำลังแหมอยากจะลงเลยนะ เราก็เข้าเลยนะครับย้อนขึ้นมาก็เข้านะครั้งนี้ก็เข้าย้อนเข้าแต่ stop loss ก็คือตรงนี้นะครับนะ นั่นก็ไปต่อออกตรงนี้ก็ชัวร์ๆนะครับเล็กๆนะโอเคอ่ะไหนว่าสรุปแล้วใช่ไหม <laughs> ไหนว่าสรุปแล้วเอาอีกหน่อยหนึ่งนะโอเคออก low เดิมเลยเอาแค่นี้ก็ได้ครับกลัวว่ามันจะกลายเป็น order block เหมือนกันเนาะ โอเคนะเราก็พอหลุดไปแล้วอ้าวเราออกไปก่อนใช่ไหมราคาไหลไปอ่ะ ไม่เป็นไรเราอยากจะไปต่อ นะนี่ consolidate ใช่ไหมชึบชึบทิ้งตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เป็น order block นะเข้าอีกที่หนึ่ง นะครับนี่นะไกลไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเอาแค่ตรงเนี้ยมันได้แหละนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันได้อยู่นะไม่ได้ไปไกลกว่านี้หรอกนะ ถ้าไปไกลกว่านี้ก็อาจจะโดน stop loss ไปนะครับ โอเคนะก็ มันจะกลับตัวตรงไหนเหรอใช่ไหมบางทีเราก็อ่ะมันไปเรื่อยๆอยากจะวาง stop loss ไล่หลังไปเรื่อยๆนะครับนะก็เห็นว่าตรงนี้ทิ้งมายังมี gap ใช่ไหมครับ มันมาเข้า gap นี้นะครับนะนี่ทิ้งมาละนะเอาว่าผมปิดตรงนี้ไปก่อนนะโอเคพอมันทิ้งมาปุ๊บมี gap ใช่ไหมครับมันเข้า มาใน gap แล้วก็เป็นไง consolidate แล้วก็ลงโอเคก็รอดไปนะครับ ก็รอดตัว consolidate แล้วก็ ย้อนขึ้นมาทะลุ gap ใช่ไหมครับทะลุ gap นี้นะครับนะแล้วก็ชนะ swing high นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้มันคือลงต่อใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าตรงนี้มันคือลงต่อย้อนเข้ามาเราจะลงต่อใช่ไหมแต่ว่ามัน stop loss ก็คือตรงนี้มันกิน stop loss เราได้แสดงว่ามันก็น่าจะกลับตัว เนาะเห็นว่ากลับตัวจริงๆนะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับนะที่ผม ร่ำเรียนนะครับแล้วก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะครับนะ ก็ฝากพันวันนี้ก็ พอร์ตแตกนะครับบอกเลยว่าพอร์ตแตก <laughs> ไม่อายเลยนะโดยคำว่าแบบ จังหวะเราพลาดอ่ะเราก็ไม่มีวินัยเราอยากจะเอาคืนเร็วนะครับเนี่ย เราก็แบบอัด lot overtrade ไปเลยเอาว่าเอาให้มัน ไม่ไหวละอยากจะทีเดียวเอาให้มัน ที่ติดลบวันนี้เอาให้หมดนะแล้วก็หมดเลยจริงๆแล้วพอร์ตแตกนะครับ ก็ความไม่มี วินัยก็ทำให้เราเจ๊งได้นะครับนะถึงแม้ว่าเทคนิคเราจะดูเข้าใจก็ตามบางทีพอ ไม่มีวินัยมันก็จะลนใช่ไหมครับลนแล้วเราก็ปิด กำไรเล็กแต่ว่า ถือขาดทุนยาวอันนี้ก็ มันก็เป็นลักษณะของ overtrade นะซึ่งก็ไม่ควรจะทำนะครับนะ โอเคนะนี่ใช้เวลาไป ถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอ ดูก็คงจะได้สมควรแก่เวลาแหละนะครับนะ ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวของวันศุกร์เนี่ยที่ทำผมพอร์ตแตกเนี่ยนะครับนะ ด้วยความไม่มีวินัยของตัวเองแต่มันก็มีจังหวะที่สวยนะครับนะอย่าง เนี่ยเห็นไหมเป็น order block ยิ่งยิ่งยิ่งอะไรนะครับนะ โอเคนะก็ เอาไม่ใช่วันนี้ผมไม่ได้พอร์ตแตกเพราะทองผมพอร์ตแตกเพราะUS นะครับนะไป overtrade ไปหน่อยนะ โอเคครับก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆขอให้เทรดปลอดภัยนะครับนะ